คุณผู้ชมครับก็ต้องบอกว่ากระแสข่าวการปรับคณะรัฐมนตรีหรือครม.ถือเป็นอีกหนึ่งกระแสที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในช่วงนี้นะครับซึ่งหนึ่งในตำแหน่งที่แว่วกันมานะครับว่าจะมีการปรับแน่ๆในการปรับครม.รอบนี้คือตำแหน่งของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีผู้ที่มีอำนาจเต็มในการปรับครม.นะครับเตรียมที่จะสละเก้าอี้ในตำแหน่งนี้เพราะว่าหาเวลามาดูแลงานของตัวเองไม่เจอครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe เพจ Thailand Indepth เพื่อไม่ให้พลาดทุกข่าวสารไทยจีนที่สำคัญและร่วมให้กำลังใจพวกเราได้ตามช่องทางข้างล่างนี้ครับซึ่งกระแสข่าวล่าสุดนะครับก็ปรากฏชื่อของนายพิชัยชุณหวชิระที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีเศรษฐาครับที่มาแรงแซงทางโค้งมากกว่าใครเลยเพราะด้วยความสัมพันธ์ที่ดีกับครอบครัวของผู้นำชินวัตรนำซ้ำนะครับเมื่อผนวกกับข่าวล่าสุดที่เพิ่งออกมาได้ไม่กี่วันที่นายพิชัยได้ขายหุ้นบริษัท BCPG ที่ถืออยู่กว่า1ล้านกว่าหุ้นแบบเกลี้ยงพอร์ตไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานะครับก็ยิ่งถือว่าเป็นการตอกย้ำกระแสถึงข่าวลือของการมารับตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังของเจ้าตัวให้หนักแน่นและดูมีน้ำหนักมากยิ่งขึ้นไปอีกนะครับอีกปัจจัยที่สำคัญนะครับที่จะทำให้เชื่อว่าจะมีการเปลี่ยนตัวตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในรอบนี้ก็คือตลอดที่ผ่านมาครับหากเราสังเกตดูให้ดีๆนะครับจะพบว่านายกรัฐมนตรีเองมักจะไม่มานั่งควบเก้าอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังอยู่แล้วแต่มักจะเลือกคนที่ไว้ใจได้ครับมานั่งให้เป็นเสมือนกุนซือมือขวาของตัวเองแทนแล้วก็ยังมีข่าวจากหลายแหล่งว่ากันมาด้วยนะครับว่าการเปลี่ยนตัวรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังในครั้งนี้อาจจะยังไปกระทบกับกระทรวงอื่นๆด้วยหลังเจ้ากระทรวงแต่ละที่ครับเตรียมที่จะต้องถูกตัดเกรดประเมินผลงาน6เดือนในเก้าอี้รัฐมนตรีของตัวเองซึ่งสุดท้ายแล้วนะครับเราก็คงทำอะไรไม่ได้มากไปกว่าการมารอดูกันนะครับว่ากระแสข่าวดังกล่าวนี้จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ซึ่งคงจะได้รู้พร้อมกันอย่างชัดเจนภายหลังการปิดประชุมสภาช่วงวันที่ 9 เมษายนนี้แต่หากสมมุตินะครับสมมุติว่าเจ้าตัวได้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่ขึ้นมาจริงๆแล้วก็ต้องบอกว่ามีเผือกร้อนใหญ่อยู่อย่างน้อย3งานรอให้เจ้าตัวครับได้พิสูจน์ฝีมืออย่างเต็มที่เช่นกันอย่างในเรื่องของช่องโหว่การทุจริตในตลาดทุนของหุ้นมอหรือหุ้นสตาร์คที่ร่วมกันตกแต่งบัญชีหรืออย่างเรื่อง robot trade เอาเปรียบรายย่อยเป็นต้นนะครับ สำหรับประวัติของนายพิชัยชุณหวชิระเจ้าตัวเกิดเมื่อวันที่ 15 กุมภาพันธ์ 2492 ซึ่งประวัติการทำงานครับก็ต้องบอกว่าผ่านมาอย่างโชคโชนในหลายตำแหน่งและยังเป็นคนใกล้ตัวของครอบครัวชินวัตรด้วยเพราะเขาเคยเป็นถึงรองกรรมการผู้จัดการใหญ่สายการเงินของปตท.ในยุคที่ทักษิณชินวัตรแปรรูปปตท.ให้มาเป็นของมหาชนนอกจากนี้ครับตัวพิชัยเองยังเคยเป็นทีมงานเบื้องหลังของนายแพทย์พรหมินทร์ เลิศสุริยเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรี และอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน ในการเข้ามาช่วยแปรรูปปตท.และที่สำคัญที่สุดนะครับ คือการที่นายพิชัยได้เข้าร่วมเป็นหนึ่งในพยาน ที่เข้าไปให้ปากคำต่อคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ หรือปปช.ครับ เพื่อช่วยนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีที่ตกเป็นจำเลยในคดีโครงการทุจริตรับจำนำข้าวด้วยนะครับ ก่อนที่สุดท้ายแล้ว นายพิชัยจะได้รับแต่งตั้งจากนายเศรษฐาให้เข้ามาเป็นที่ปรึกษานายกรัฐมนตรีของตัวเอง เมื่อวันที่ 14 กันยายน และได้รับเลือกให้เป็นประธานคณะกรรมการตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เมื่อวันที่ 6 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานี้เองครับ